ครับวันที่ 24 กุมภาพันธ์
ครับผม
วันนี้นะครับเป็นคลิปแรกของเราก็จะสอนทักษะ การเคลื่อนที่และการตั้งการ์ดนะครับถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเขาจะเรียกว่าการจดการ์ด แต่ถ้าเป็นภาษาสากลเขาจะเรียกว่าตั้งการ์ดนั่นเองนะครับคือจะข้ามไปไม่ได้เลยนะครับพี่เอ็ม
ใช่ครับ
พื้นฐาน แรกของไม่ว่าจะเป็นการเรียนมวยไทยหรือการ เรียนมวยสากล ต้องมีการตั้งการ์ดหรือการเคลื่อนที่นะฮะเป็นพื้นฐานแรกของ การเรียนมวยเลยนะครับเอาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยววันนี้จะอธิบายง่ายๆรวดเร็วได้ใจความนะครับผม ลักษณะการตั้งการ์ดนะมี2แบบและหลายหลายแบบเลยครับถ้าเป็นการตั้งการ์ดมวยสากลนะจะเป็นการตั้งการ์ดเหลี่ยมบางนะฮะ การตั้งการ์ดมวยสากลนะฮะจะหันเอียงข้างนะครับ มือจะยาวกว่าหน่อยนี่ฮะนี่คือการตั้งการ์ดมวยสากลนะครับคือเอียงลำตัว เพื่อให้เป้าหมายเนี่ยบาง ที่สุดและเล็กที่สุด นะฮะและก็ รวดเร็วที่สุดนะครับแต่วันนี้เรามาเรียนมวยไทยนะครับผมจะมาสอนมวยไทยการเรียนมวยไทยนะครับการจดการ์ดก็คือ การจดการ์ดมวยไทยเนี่ยคือ หันหน้าตรงหาคู่ต่อสู้นะครับเพื่อเราจะมองเห็น คู่ต่อสู้ออกอาวุธได้ทุกสิ่งทุกอย่างและป้องกันได้รวดเร็วนะครับการยืนมวยนะครับผม เราต้องยืนปลายเท้านะครับถ้ายืนเต็มเท้า มันจะเคลื่อนที่ช้านะครับยืนให้ระดับนะฮะ ยืนระดับหัวไหล่นะครับปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับ โยกให้จังหวะนะครับเป็น balance นะครับ แขนนะฮะยกขึ้นตรงนะครับไม่ใช่ยกแบอย่างนี้นะฮะ นี่ไม่ใช่ยกแบอย่างนี้นะครับ ตามธรรมชาติเลยครับยกขึ้นมาปั๊บกำไว้เลยนะฮะนี่ข้างแขนจะออกมาทางด้านหน้านะครับเพื่อเราจะเห็นคู่ต่อสู้ได้ชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่ายืนมวยไทยจะไม่ยืนเหลี่ยมบางอย่างนี้ไม่เหมือนสากลครับมวยสากลจะยืนลักษณะนี้นะครับเพื่อให้เป้าเล็กลงนะครับเพราะว่าระวังแค่หมัดแต่มวยไทย ต้องยืนหันหน้าเข้าหาคู่ต่อสู้เพื่อมอง ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเก็บอาวุธของคู่ต่อสู้ได้นะครับ แล้ววันนี้พื้นฐานของการจดการ์ดนะครับ ต่อไปคือการเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่คืออะไรนะฮะก็คือการ ลุก และรับ และฉากออกข้างนะครับเดี๋ยวนี้ไปดูกันนะฮะ การเดินลุกต้องใช้เท้าหน้านะครับไม่ใช่ใช้เท้าหลังนะครับไม่ใช่เท้าหลังไปแล้วขาเท้าหน้าไปนะตามนะครับ การเดินหน้าทุกครั้งต้องใช้เท้าหน้านะก้าวทีนิด ใช้เท้าหน้าก้าวปุ๊บเท้าหลังตามนะครับผมก้าวยังไงนะไม่ใช่ก้าวไปสักจนแบบเสียสมดุลเลยนะฮะก้าวนิดนึง ก้าวเท้าซ้ายปุ๊บ เท้าขวาหลังตามมาก้าวเท้าหน้าปุ๊บ เท้าหลังตามมานะครับให้เป็น balance นะอย่าถอยหลังนะครับถอยหลังก็เท้าหลังไปเท้าหน้าตามเท้าหลังไปเท้าหน้าตามนี่ครับยังออกข้างครับ การฉาวขาซ้ายไปขวาตามซ้ายไปขวาตาม ฉากออกไปยังไงนะไม่ต้องให้กว้างมากนะครับ ฉากออกเล็กน้อยนะครับ เท้าซ้ายไปเท่าไหร่เท้าขวามาเท่านั้นนะครับเพื่อไม่เสียสมดุลไม่ใช่ก้าวแค่นี้ปุ๊บเท้าขวาไขว้อย่างนี้เลยจะออกอาวุธไม่ได้นะครับผมไปทางขวาได้ครับผม ขวาครับผม ทีนี้ผมจะอธิบายจะทำให้เห็นภาพนะครับคือเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่และการต้อนมวยนะครับผมครูเอ็มหันหน้ามานี้ครับ ฝึกกันง่ายๆครับลองน้องๆที่กำลังจะ เรียนทักษะมวยไทยนะครับการเรียนรู้พื้นฐานขั้นแรกเลยก็ลองไปทำตามมาดูนะเดี๋ยวครูเอ็มเดินมา2 2 2 9ครับครูเอ็มเดินมา2ผมถอยไป2 2ผมเดินไป2ก้าวหน้าไปซ้ายซ้ายครับ นี่ครับลองฝึกกันง่ายๆที่บ้านนะขวาครับผม คล้ายๆจังหวะเต้นรำแต่ไม่ใช่นะฮะนี่เป็นจังหวะการต้อนมวยหรือไล่มวยเขาเรียกว่าการต้อนมวยหรือไล่มวยของมวยไทยนี่ไม่ใช่ว่าเราจะไปไล่ไปลงตรงนี้นะฮะเนี่ยมวย ต้อนยังไงนี้ต้อนยังไงก็ต้อนไม่จนมุมนะครับผมลักษณะมวยไทย ครูเอ็มผมหนีไปทางซ้ายครูเอ็มก็ต้อนไปทางซ้ายนะครับผมหนีไปทางขวาครูเอ็มก็ต้อนไปทางขวา เพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้ วิ่งออกจากมุมได้นะครับผมนี่คือลักษณะการต้อนของมวยไทยนะครับ ง่ายๆครับยังไงพี่น้อง ลองไปฝึกกันดูนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ
พื้นฐาน
พื้นฐาน
ใช่
ก่อนที่จะเรียนมวยไทยและมวยสากลทุกคนต้องมีพื้นฐานทักษะการจดมวยและการเคลื่อนที่นะครับผมทำให้ดูอีกทีนะครับผมทำให้ดูอีกทีนะฮะ เดี๋ยวดูครูเอ็มเดินมานะครับผมจะถอยหลัง ผมเดินหน้า ครูเอ็มจะต้องถอยหลังผมออกข้างครูเอ็มจะต้องไล่ข้างนะครับซ้ายขวาดูอีกทีนะครับ1 2 1 2 1 2ไปข้าง1 2นี่แหละครับก็ ไปฝึกกันได้นะครับที่บ้านนะครับ มีเวลาแค่เล็กๆน้อยๆ5 นาที10 นาทีน้องๆก็ลองฝึกกันดูนะครับวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ ผมครูตั้มกับครูเอ็มตั้งใจจะ มานำเสนอนะครับให้น้องๆฝึกกันได้ง่ายได้ที่บ้านนะครับผม
มี คนคอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้สอนพื้นฐานสอนการออกหมัดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็การใช้เหมือนกับว่าบางคนมาไกลอยู่ไกลมาเรียนไม่ได้นะครับอยากให้เราทำคลิปโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราผมกับคุณตั้มเนี่ยจะทำลงให้เรื่อยๆแล้วกันวันนี้เอาแค่การจดมวยนะครับแล้วก็การเคลื่อนที่ของนักมวยนะครับนะที่เราใช้ชีวิตประจำวันจริงๆเลยเนี่ยให้พี่น้องแล้วกันนะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับครูเอ็ม ครับ เดี๋ยวจะทำให้ทุกวันนะครับเอาเป็นวันละคลิปแล้วกันนะครับ
ครับผม โอเค